สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ย map Grow a Garden เนี่ยก็มีอัปเดตใหม่เข้ามาท่านผู้ชมซึ่งต้องบอกเลยว่าผมได้ในส่วนของเจ้านกฮูกย่างมาด้วย <laughs> นี่คือเจ้านกฮูกย่างคือผมเนี่ยยังไม่รู้นะว่าน้องเนี่ยทำอะไรได้เอาเป็นว่าเราเนี่ยมาดูน้องกันก่อนคือก่อนอื่นผมต้องเก็บตัวอื่นมาก่อนเอาหมีผึ้งมาก่อนนะ pick up หมีผึ้งขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาเจ้านกฮูกย่างเนี่ยลงไป คือความสามารถของเจ้านกฮูกย่างเนี่ยคืออะไรเนี่ยมาดูซิสำหรับความสามารถของเจ้านกฮูกย่างเนี่ยเขาบอกไว้ว่าทุกๆ15นาทีเนี่ยจะมีโอกาส 15% ที่จะทำการปรุงผลไม้ที่อยู่ใกล้เคียงนั่นเองแต่โดยปกติเนี่ยมันจะไหม้ก็คือมันจะไหม้เกรียม <laughs> แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยมันก็จะสุกเหมือนกันนั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็ยังทำให้สัตว์เลี้ยงทุกตัวเนี่ยเพิ่ม XP 0.17 ต่อวินาทีด้วยนั่นเองท่านผู้ชมคือผมต้องบอกเลยว่าเจ้านกฮูกย่างเนี่ยคือมันเป็นตัวที่ดีมากเลยนะผมคิดว่ามันดีนะท่านผู้ชมเพราะว่ามัน buff XP ด้วยแล้วก็ยังทำให้ผลไม้เนี่ยติดสถานะอีกต่างหากท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างก็คือมันจะมีบอกเวลาความสามารถของสัตว์เลี้ยงของเราแล้วนั่นเองท่านผู้ชมเห็นไหมตรงนี้ก็คือเราเนี่ยสามารถรู้ได้แล้วนั่นเองว่าสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยจะใช้ skill ตอนไหนนั่นเองท่านผู้ชมผมว่ามันดีมากเลยนะอันนี้แล้วก็ ยังมีสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างท่านผู้ชมนั่นก็คือผลไม้ใหม่ คือต้องบอกเลยว่าผลไม้ใหม่เนี่ยคือเจ้าตัวนี้ Sugar Apple คืออันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าราคาเนี่ยเท่าไหร่แต่ว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆราคาของการขายเนี่ยผมคิดว่าน่าจะพอๆกับ Ember Lily นะแต่ว่าวันนี้เนี่ย Ember Lily มาบ่อยมาก <laughs> มาบ่อยมากจริงๆผมได้มาประมาณ4ต้นเลยท่านผู้ชม Ember Lily แล้วก็ของใหม่อีกหนึ่งอย่างคือของ Craft ท่านผู้ชมคือต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอีเวนต์หมีก่อนๆเนี่ยมันหมดไปแล้วมันไม่มีแล้วที่ว่าเราเนี่ยจะต้องหาผลไม้เนี่ยมาส่งแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นของ craft แล้วนั่นเองท่านผู้ชมก็คือให้เราเนี่ยหาของ craft มานั่นเองคือเขาเนี่ยก็จะบอกนะฮะว่าเราเนี่ยจะต้องใช้อะไรบ้างอย่างเช่น coconut dragon fruit แล้วก็ mango อันนี้เนี่ยจะใช้เวลาในการ craft เนี่ย1ชั่วโมงคือนานมากแต่สิ่งที่เราจะได้เนี่ยจะเป็นอันนี้ Tropical Mist Sprinkler ท่านผู้ชมก็คือเพิ่มการเติบโตของพืชเพิ่มไซส์ของพืชนะฮะซึ่งสำหรับ coconut dragon fruit แล้วก็ mango นั่นเองคือมันจะมีเขียนบอกตรงนี้นะระยะเวลาเนี่ย4นาทีท่านผู้ชมมีสปริงเกอร์ใหม่เนี่ยมาเยอะมากมีอะไรด้วยเนี่ยเบอร์รี่ <laughs> อันนี้คือสปริงเกอร์เบอร์รี่เหรอ buff เฉพาะบลูเบอร์รี่ grape แล้วก็สตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่อะไรพวกนี้นะฮะส่วนนี้เนี่ยโอ้โหเป็นพริกเหรอคือเป็นสปริงเกอร์ที่เอาไว้ buff พวกนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะท่านผู้ชมมีสปริงเกอร์แตงโมด้วย มี <laughs> สปริงเกอร์ดอกไม้อันนี้คือสปริงเกอร์อะไรโอ้โหสปริงเกอร์ใหม่เยอะมากส่วนอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรเป็นปืนนะท่านผู้ชมผมยังไม่แน่ใจว่าเอาไว้เก็บผลไม้ที่ติดสถานะหรือเปล่านะฮะผมคิดว่าน่าจะใช่นะคือมันมีปืนเนี่ยหลายแบบมี3แบบนะฮะอันนี้ปืน3แบบเลยคือผมยังไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรได้เอาเป็นว่ามันใช้เวลาในการ craft เนี่ย5นาทีคือใช่ไหม12นาทีอันนี้ส่วน <laughs> คือผมต้อง craft ปืนตั้งแต่แรกเปล่าเนี่ย คือ craft ยากอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็ยังมี craft ไข่แล้วก็ยังมีเหมือนจะอันนี้เนี่ยจะเป็นของตกแต่งนะผมคิดว่าน่าจะใช่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะเป็นการ craft เมล็ดพันธุ์พืชนั่นเองท่านผู้ชม ก็คือมีโอ้โฮมี Crafter Seed Pack ด้วย นั่นก็คือเป็นแพ็กใหม่ มีต้นไม้ใหม่เข้ามา ซึ่งสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือเจ้า Dragon Pepper นั่นเองท่านผู้ชม มีโอกาสได้เนี่ย 0.5% แต่ประเด็นหลักก็คือมันใช้เวลาในการ craft เนี่ย 20 นาที 20 นาที เอาเป็นว่าผมน่าจะ craft ได้นะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู อันนี้เนี่ยเขาต้องการใช้ Flower Seed Pack ไหนมาลองใส่ดูซิว่ามันสามารถ craft แบบ stack กันได้หรือเปล่าอะ craft ไปอันนี้แล้วก็เริ่ม craft รอไว้โอ้โฮรอนานนะ <laughs> เอาจริงๆแล้วรอ10เฮ้ยแต่ทำไมผมรู้สึกว่า เวลามันไวมาก คือผมไม่รู้ว่ามันไวอย่างงี้หรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันไวมาก อาจจะไม่ถึงท่านผู้ชม อาจจะไม่ถึง20นาที คือดูจากเวลาเห็นไหมผมรู้สึกว่ามันไม่นับตามวินาทีด้วยซ้ำ มันลงไปทีละ2วิ <laughs> คือเวลานี่คือแบบว่านับเร็วมากผมอาจจะได้ไวกว่าที่คิดนั่นเองท่านผู้ชมเดี๋ยวลองดูนะไหนมาดูที่ร้านผึ้งซิว่ามีอะไรเพิ่มหรือเปล่าร้านผึ้ง ดูซิ มีอะไรมาใหม่ไหม เหมือนจะอะปืนเอามา คือมีปืนมีอันนี้เอามาแล้วก็ไม่มีครับมี Flower Seed Pack ที่เหลือเนี่ยปกติเหมือนเดิมเลยแล้วต่อไปเนี่ยจะเป็น Gear Shop ท่านผู้ชม Gear Shop เนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่ามีอะไรเนี่ยมาใหม่หรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้เช็กเลยท่านผู้ชมก่อนอื่น ดูซิ Gear Shop มีของใหม่ไหมจ๊ะ มีของใหม่ไหมน้องสาวไม่มีเลย <laughs> Gear Shop ไม่มีอะไรเฮ้ยมี Master Sprinkler อันนี้เนี่ยสำคัญมาก มีคอนี่ผมก็มีเยอะแล้วไม่มีอะไรแล้วครับในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับมีการ craft มีผลไม้ใหม่เข้ามาประมาณนี้นั่นเองท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวอุ๊ยเหลือ5นาทีแล้วอะ ไวมาก คือมันนับ <laughs> มันนับถูกไหมวะคือผมรู้สึกว่า ผมว่ามันไม่ใช่ 20นาทีแน่ๆเลยแสดงว่าอันนี้เนี่ยผมอาจจะมีโอกาส craft ได้แต่ว่ามัน craft ยากอยู่พอตัวนะท่านผู้ชมอันนี้มี Bee Egg เนี่ยลองดูซิ เหมือนว่า Bee Egg เนี่ยผมจะไม่มีนะแต่ว่าอันอื่นๆ อันนี้ Bamboo ใช้โอ๊ยใช้ถั่วใช้ Advanced Sprinkler ด้วย ในการบาโอแต่ว่ามันใช้เวลาแค่2นาทีเองอะสิอันนี้ใช้เวลาในการ craft 1ชั่วโมงนานอยู่นะส่วนเหมือนว่า <laughs> เสร็จแล้วอะ Seed Bag เสร็จแล้ว craft ได้อีกไหม craft อีก craft อีกเออมันไวมากเลยอะเหมือนว่ามันจะบั๊กนะ คือไหนๆมันก็เป็นอย่างงี้แล้วผมก็รีบ craft สักหน่อยเพราะว่าเฮ้ย Master Sprinkler เขาบอกว่า Restock นะเห็นไหม Master Sprinkler มีการ Restock ผมเนี่ยจะต้องรีบไปซื้อสักหน่อยท่านผู้ชมตอนนี้ต้องบอกเลยว่า Roblox เนี่ยมีคนเล่นเยอะมากเยอะแบบเยอะมากๆอันนี้อะอันนี้ <laughs> ของดีต้องรีบซื้อไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันแล้วก็มาดูในส่วนของจุด craft อันนี้เนี่ยเป็นแพ็กใหม่ เป็นแพ็คใหม่เดี๋ยวเราเนี่ยมาดูกันนะว่าเราจะได้ต้นอะไรท่านผู้ชมก่อนอื่นเหลืออีกประมาณ15นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเนี่ยเปิดดูซิได้แพ็คเดียวก็ไม่เป็นไร ขอของดีๆขอดีเอ้ย ซังอะไรเนี่ยซังคูเลนใช่ไหมผมอ่านถูกไหมเนี่ยซักคูเลนคือเป็นต้นอะไรไม่รู้อะซักคูเลนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยลองปลูกสักหน่อยต้นซักคูเลนปลูกตรงไหนได้บ้าง <laughs> คือมันแน่นไปหมดแล้วนะตอนนี้ของผมอะสวนคือแบบว่าแน่นเอียดไปหมดเลยผมต้องหาจุดที่มันสามารถปลูกได้เอาไว้สักประมาณตรงนี้ แล้วก็รดน้ำสักหน่อย รดน้ำดูซิว่ามันคือต้นอะไร คือโตไวอยู่นะ ต้นซักคูเลน โตขึ้นมา38 60 70 90คือต้นโตได้เท่านี้ เพียงเท่านี้เหรอต้น <laughs> ต้นโตได้แค่นี้ไม่มีอะไรเลยต้นตอนนี้เราอาจจะต้องรอไปก่อนนั่นเองท่านผู้ชมรอให้ต้นเนี่ยมันออกผลมาก่อนและเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าต้นซักคูเลนเนี่ยจะมีการเติบโตเต็มที่แล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่า เก็บมาสักหน่อยดูซิว่าราคาเนี่ยจะเท่าไหร่ ต้นซักคูเลนซักคูเลนอยู่ไหนนี่ ต้นอยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ไหนเอานี่ๆๆๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูซิ ราคาเท่าไหร่ครับพี่ อยู่ที่ 30,000 เอาเรื่องท่านผู้ชม 30,000 นี่ไม่ธรรมดาแล้วนะผมว่ามัน OP อยู่นะต้นนี้ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเปิดอันนี้ดูสิ ดูสิ ดูสิ โคคลัสโคคันก็ได้อยู่เพราะว่ามันเป็นของจำเป็นในการใช้ Craft ของนั่นเองท่านผู้ชม โคคลัสไม่รู้ว่าเก็บทีเดียวหรือเปล่าแต่ว่า ปลูกไปปลูกไปปลูกสักประมาณตรงนี้ Water ลองรดน้ำดูซิว่าต้นเนี่ยเป็นยังไงเก็บครั้งเดียวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เหมือนว่าจะเก็บครั้งเดียวแน่เลยว่ะแต่ <laughs> เก็บครั้งเดียวจริงด้วยชิบหายแล้วท่านผู้ชมผมว่าเราเนี่ยจะต้องเก็บต้นนี้ไว้ก่อนเพราะว่ามันใช้ในการ Craft ของนั่นเองนะฮะ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าสิ่งที่เราทำได้ในตอนนี้เนี่ยก็แค่หาของมา craft นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ